เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาเก้านาทีกรมราชทัณฑ์จับตาโควิดในเรือนจำค่าจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งอีกห่วงปัญหานักโทษล้นพร้อมลุยตรวจยืนยันไม่ได้ปกปิดตัวเลข สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีเพื่อไทยวิชาญมีนชยนันท์จี้รัฐบาลและกทมเร่งทำหกเรื่องช่วยประชาชนจัดเงินช่วยเหลือคนพิการคัดแยกกลุ่มตรวจหาเชื้อโควิด สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพลเอกประวิตรประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์เห็นชอบขอบเขตพื้นที่เมืองเก่าพร้อมไฟเขียวโครงการพัฒนาตึกโดมมอทอท่าพระจันทร์ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีประสิทธิ์นำหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์หลังถูกออกหมายจับในคดีร่วมกับพวกรวมหกคนฉ้อโกงประชาชน ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพลตำรวจโทภัคพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงจับแก๊งต่างชาติอุ้มชาวไต้หวันพบพันตำรวจโทเอี่ยวสั่งย้ายแล้วเร่งล่าอีกสองราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup